ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ในข้อธรรม เปิดโลกเปิดจักรวาล เปิดวัฏสงสารเพื่ออะไร พระองค์ท่านได้ทรงแสดงธรรม ดังนี้ว่าการที่เรา ให้พระยาธรรมมิกราช มาเปิดสภาวธรรม ของโลกต่างๆตั้งแต่ก่อเกิดดวงจิตมานั้น เพื่อ ที่จะทำให้ดวงจิตต่างๆได้เข้าใจ และรู้แจ้ง ถึงการเวียนว่ายตายเกิด ให้เห็นความ ที่มัน ไม่มีของใคร คือจิตนั้นก็เกิดมาเอง มันก็เกิดมาแล้ว มันก็เป็นไปตาม สภาวธรรมของธรรมชาติ กฎแห่งกรรม กฎของไตรลักษณ์ กฎแห่งความไม่เที่ยงแท้นั้น ก็คือสิ่งที่มัน ค่อยๆพัฒนาและเกิดขึ้นเอง โดยไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง สร้างให้มันเกิดขึ้นมา ความสุข ความทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิด สวรรค์ บาดาล นรก โลกมนุษย์ และมิติต่างๆที่จิตต่างๆทั้งหลาย เมื่อก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ไปอยู่ในจุดต่างๆตามการกระทำของตนเพื่อย่อโลก ย่อจักรวาล การเปิดโลกในคราวครั้งนี้ เพื่อลูกทั้งหลาย ได้เข้าใจ ในการประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าถึง มรรคผลนิพพาน อย่างแท้จริง การเปิดโลก ของพระยธรรม จึงเปิด เพื่อให้ลูกทั้งหลายนั้น ได้เข้าใจ ตามความเป็นจริงกฎเกณฑ์กฎกรรมต่างๆการเวียนว่ายตายเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ ในวัฏสงสาร รวมถึง เปิดสภาวธรรมของโลกแห่งพระนิพพาน เพื่อ ให้เรียนรู้ตาม พระยาธรรมมีหน้าที่ นำแผนที่ ของการเปิดโลกมาแสดง เพื่อให้ดวงจิต ต่างๆทั้งหลาย ที่มีความ ศรัทธา มีความเชื่อมั่น ในการแสดงพื้น แผนที่นั้น ได้เข้าใจกระจ่าง และนำพาตน ออกจากกองทุกข์ การแสดงไป ในรูปแบบ ตั้งแต่ก่อเกิดดวงจิต รวมถึงการที่มี พระผู้สร้างโลก มีสิ่งที่ถูกเปิดเผย ที่ ทำให้ คน หลายๆคน อาจจะยังมีข้อสงสัย และไม่เข้าใจ เพราะว่ามัน เป็นสิ่งที่ไม่เคยมี อยู่ในคัมภีร์มาก่อน แต่ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงพิจารณา ให้ถี่ถ้วน ด้วยการวางทิฏฐิ อัตตาตัวตน วางความรู้ ที่รู้มาก่อนแล้ว วางความรู้ ที่ยึดถือเอาไว้ จงฟังด้วยเหตุและผล พิจารณาตาม ด้วยเหตุด้วยผล และที่สุดของมันคือ จงพิจารณาเถิดว่า มันคือสิ่ง ที่แสดงขึ้นมา เพื่อให้ดับการเกิด เพื่อให้มนุษย์เข้าใจ ในวัฏสงสาร ไม่ได้แสดงมา เพื่อไปแข่งขันกับใคร ไม่ได้แสดงมา เพื่อไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือจะไปโต้เถียง กับใครคนใดคนหนึ่ง สิ่งที่แสดงมานี้ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นสิ่ง ที่ผู้ประพฤติปฏิบัติ เท่านั้นจึงจะตอบได้ ฉะนั้น ไม่จำเป็น ที่ลูกทั้งหลาย จะต้องนำไปเปรียบเทียบหรือทำอะไร ตรงไหนทั้งหมดเลย นอกจากแค่ พิจารณาตาม ด้วยเหตุและผลที่มีอยู่ ทำความเข้าใจถึงการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อให้ลูกนั้น เข้าถึงความพ้นทุกข์ เมื่อวันหนึ่ง ที่ลูกนั้น ได้เข้าถึงความพ้นทุกข์แล้ว ลูกก็จะรู้เองว่า สิ่งเหล่านี้พูดจริง หรือพูดไม่จริง ลูกทั้งหลายเอ่ย สิ่งที่เราจะเชื่ออะไรได้ หรือเชื่อไม่ได้ จะรู้หรือไม่รู้นั้น ขึ้นอยู่กับ ตัวของเราเอง ซึ่งมันแตกต่างกัน จากการที่เรา จะไปเปรียบเทียบหรือวัด เหมือนทางวิทยาศาสตร์ ทางวิทยาศาสตร์นั้น อาจจะสามารถชั่งได้ว่า มันหนักเท่าไหร่มันมีอยู่เท่าใด มันมากหรือน้อยเพียงใด ประมาณนั้น หรือประมาณนี้ ซึ่งสามารถหยิบออกมาให้จับต้องและมองเห็นได้ แต่ว่าในการทำความดี เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในสิ่งที่ทำความดี จิตที่เข้าถึง โลกอื่นคือโลกทิพย์ สิ่งที่ทำให้เราเข้าถึง นิพพาน เข้าถึง ความสุขในการปฏิบัติ สิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถ เอามา วัดได้เอามา พิสูจน์ได้ว่ามีอยู่เท่านั้นหรือเท่านี้ แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์เรา สามารถพิสูจน์ได้ ด้วยตัวของเราเอง สามารถพิสูจน์ได้ ด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราเอง เช่นดังความรัก ที่เรามีกับใครสักคนหนึ่ง ความรักนั้นมากเท่าไหร่ ไม่สามารถที่จะชั่งได้ว่า เท่านั้นหรือเท่านี้ ถึงแม้จะบรรยายไป พูดไป ก็เป็นแต่เพียงคำพูดไม่สามารถ เป็นสิ่งที่จับต้อง เหมือนคนที่เขารักเอง เขาจึงจะรู้เองว่ามันมากแค่ไหน ความรู้สึกสุขทุกข์ ไม่มีใครบอกใครได้หรือ เอามาชั่งเป็นปริมาณได้ว่า มีอยู่เท่านั้นหรือเท่านี้ นอกจากคนที่เขาสุขหรือทุกข์เองเท่านั้น เขาถึงจะรู้ สิ่งเหล่านี้คือ ความรู้สึกทางจิต คือความรู้สึก ของบุคคลผู้นั้นๆเอง ซึ่งไม่สามารถ จะไปชั่งได้ วัดปริมาณได้ การเปิดโลก เปิดจักรวาล เปิดวัฏสงสาร การเปิดการเวียนวนเวียนว่ายตายเกิด ของพระยาธรรม ที่นำมาแสดงหรือ ที่ให้พระยาธรรม นำมาเปิดเผยนี้ ก็เช่นเดียวกัน ไม่อาจที่จะนำไปเปรียบ กับนักวิทยาศาสตร์ว่า ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นหรืออย่างนี้ และเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องพิสูจน์ในทางโลก ใช้สติปัญญา ในการพิจารณาไตร่ตรองตาม รู้ถึงเหตุที่ชี้นำ รู้เหตุเกิดและเหตุดับ รู้ที่มาและที่ไป รู้ที่สิ้นสุด รู้กฎต่างๆ เพื่อเดินออกจาก ความทุกข์ได้ เท่านั้น ก็พอ และบุคคลที่จะรู้ เขาก็จะรู้ได้เพราะเขานั้นเปิดจิตเปิดใจ ในการรับฟังและพิจารณาตาม เมื่อเขานั้นเข้าใจแล้ว ก็จะทำให้เขา เข้าใจความไม่เที่ยงแท้ เข้าใจกฎแห่งกรรม เข้าใจการเล่นเกมชีวิตการดับการเกิด การมาของพระพุทธเจ้า การหมุนเวียนในวัฏสงสาร เมื่อเขา เข้าใจอย่างถ่องแท้ และแท้จริงแล้ว เขาก็จะสามารถเข้าถึง ซึ่งความพ้นทุกข์ได้ และนั่นก็คือ จุดมุ่งหมาย จุดประสงค์ ของศาสนาเรา ซึ่งมัน ก็ไม่ได้สอนอยู่นอกกรอบของทางพ้นทุกข์เลย ซึ่งมัน ก็อยู่ในกรอบขอบเขต ของการสั่งสอนให้เข้า ความพ้นทุกข์ ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงเปิดจิตเปิดใจของตน รับฟัง ในสิ่งที่เราควรจะรู้ ไม่ควรเอาทิฏฐิอัตตาตัวตนมาตัดสิน หรือมาวัดว่าเป็นเช่นนั้นหรือเช่นนี้ เพราะธรรมนี้แสดงมา เพื่อให้กลุ่มคน ที่มีความปรารถนา จะพ้นทุกข์นั้น ได้เป็นแผนที่ได้เป็นความรู้ เป็นแนวทางในการออกจากทุกข์ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่จริง จะมีอยู่ หรือไม่มีนั้น จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ ลูกนั้นเข้าถึงความเป็นอรหันต์แล้ว ลูกจะรู้ได้ว่า จริงหรือไม่จริง ลูกจะตรวจสภาวธรรมได้ ด้วยตัวของลูกเอง ด้วยสติและปัญญาของความรู้แจ้งโลกของลูกนั่นเอง ฉะนั้น จงพิจารณา ด้วยเหตุและผลหากลูกนั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มคน ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์โดยไม่ให้ สิ่งใดมาปิดกั้นและขัดขวาง การรู้ของลูกโดยไม่ปล่อยให้มีอะไรมาตัดรอน ทางพ้นทุกข์ของลูก ฉะนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงศึกษาพิจารณาด้วยสติและปัญญา อย่าใช้ทิฏฐิอัตตาตัวตนความรู้เห็น ที่มันมีทิฏฐิมาปิดกั้นเลย เพื่อลูกนั้น จะได้เข้าใจท่องแท้ พระยาธรรมิกราช บังเกิดขึ้นมาแตกต่างจากดวงจิตอื่น พระยาธรรมิกราช มีหน้าที่นำธรรม ที่ชัดเจน มาเผยแผ่บอกแผนที่ทางพ้นทุกข์ฉะนั้น ลูกจะเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นหรืออย่างนี้ได้ ก็ต่อเมื่อลูกนั้นได้มีการเปิดจิตเปิดใจ และพิจารณา ตามเหตุผล เพราะแท้ที่จริงแล้วศาสนาพุทธ จะเป็นศาสนา ที่จะชี้นำและสอนสั่ง ด้วยเหตุและผล สิ่งที่มีมาและมีไปนั้น สามารถพิสูจน์ได้ ด้วยคนที่ปฏิบัติ และมีจิตใจ อ่อนน้อมถ่อมตน ตั้งมั่นในการศึกษา ก็จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริง รวมถึง ตัวของพระยาธรรมิกราชเองด้วย ถ้าบุคคลผู้ใด ที่เปิดจิตเปิดใจอย่างกว้างขวาง ไม่มีทิฏฐิ ย่อมสามารถเข้าถึง ความเป็นพระยธรรม เข้าถึงการก่อเกิดของพระยธรรม ว่ามีอยู่จริง แม้จะเป็นสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือจะเป็นสิ่งที่ลูกทั้งหลายนั้น อาจจะมองว่า มันจะมีจริงหรือ แต่ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกอย่าลืมว่า โลกมนุษย์ใบนี้ ก่อเกิดสรรพสิ่งมากมาย แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ยังบังเกิดบนโลกฉะนั้นพระยาธรรม ก็เป็นดวงจิตหนึ่ง ที่จะมานำธรรมเพื่อเผยแผ่ ในกึ่งศาสนา การบังเกิดจะไม่มีจริงหรือ ฉะนั้นการที่ลูกจะเข้าใจ หรือรู้อะไร ต้องฝึกฝน เปิดจิตเปิดใจ เพื่อพิจารณาตามเหตุผล และนำพาตน ให้เข้าถึงสิ่งที่มีนั้น ด้วยตัวของลูกเองเพราะการที่จะวัด ในสิ่งที่เป็นไปได้จริงหรือไม่ การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงหรือไม่ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นทางจิตใจ เราก็ต้องวัดด้วยจิตใจของเรา แล้วเราจะได้เข้าใจด้วยตัวของเรา จงปฏิบัติเถิด อย่ามัวแต่ เอาสิ่งต่างๆทั้งหลาย มาวัดเลยเพราะศาสนาเป็นสิ่งที่สอนสั่งให้ทุกคน ฝึกฝนพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติ ไม่ได้พิสูจน์ด้วยคำพูดของคนอื่น หรือด้วยสิ่งอื่นใด นอกจากการนำไปปฏิบัติจึงจะเข้าถึงและรู้ด้วยตนเอง การเปิดโลกเปิดจักรวาลการมาของพระยาธรรมิกราชก็เช่นเดียวกัน ธรรมที่มาจากพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ก็เช่นเดียวกัน จงปฏิบัติและเปิดจิตแห่งตน เพื่อเข้าถึง ความเป็นจริงอย่าปิดกั้นตนเองเลย สาธุ